ถ้าเป็นสมัยก่อนอาจจะค้านบ้าง
แต่งกับผู้ชายเนี่ยนะเรื่องผิดธรรมชาติแบบนี้อัวรับไม่ได้หรอกนะ
แม่อยากรู้จักก่อนค่ะ
ถ้ามีลูกสาววันหนึ่งลูกสาวเดินมาบอกว่าคุณแม่คะหนูอยากแต่งงานกับผู้หญิงคุณแม่จะทำยังไงคะ
โอเคค่ะ
เต็มที่เลยลูก
เราต้องรู้จักคนที่ลูกเรารักก่อนเนอะ
แล้วแต่น้องเพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวของน้อง
ศึกษาว่าเขาเป็นยังไงอยากให้ลูกได้อยู่กับคนที่ดี
ตีตีรักผู้ชายแล้วทำไมเหรอ มันทำให้เรารักตีตีน้อยลงตรงไหนเหรอ
เรื่องเพศอันนี้อยู่กับคนที่มีความสุขได้ดีที่สุดอะค่ะ
ลูกโอเคในสิ่งไหนพ่อแม่ก็โอเคด้วย
ยุคสมัยใหม่แล้วเหมือนแม่นะครับลูกว่ายังไงก็ต้องว่าตามเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขา
แล้วจะจัดงานแต่งให้ไหมคะ
เต็มที่ค่ะ
คุณแม่ไม่ได้ติดที่งานแต่งเนาะงานแต่งมันเป็นแค่พิธี
ก็คงจัดให้เขานะเพราะว่าความสุขของเขา
คนอื่นจะมองมันยังไงมา
คนอื่นจะมองยังไงมันก็ไม่สำคัญเท่ากับคนที่เป็นพ่อมองหรอก
ถ้าน้องอยากบอกอยากแชร์ความรู้สึกกับคนที่ใกล้ชิดรู้จักแล้วรักกันอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่สนับสนุน
และฉันโชคดีเหลือเกินที่มีเธอมาคอยดูแลอยู่ใกล้ๆ